สวัสดีครับ Story สีแหยงครับผม ก็วันนี้มา งานฉลองแชมป์ครับของชลบุรีครับ ฉลามชวนฉลองครับผม ก็อยู่ที่ลานกิจกรรมเทศบาลบางทรายนะครับ ก็วันนี้มีการแห่ฉลองถ้วยของ ทีสองเราด้วยครับ ที่ฉลามได้แชมป์มาครับ ก็เดี๋ยว พาเข้าไปชมคอนเสิร์ตครับ ไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าวันนี้บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับ
ทำที่เจ็บตัวเหลือเกินยอมปล่อยให้ไปกับเขา จากนี้ใจ แต่ฉันจะรับไว้เพียงน้อง ถูกมาแค่เพียงทะเลาะกันสุดท้ายชีวิตของฉันก็ไม่มีใคร จากวันนี้ จะไม่มีคนที่ยอมให้เธอ ทำร้ายหัวใจกันมาพี่ชาย บอกเธอเกือบจะพันครั้งแต่มันก็ทำไม่ได้ เรื่องตัดใจ ทำเท่าไรไม่ได้จะถึงช่วยกัน ของหัวจิตหัวใจอยากรู้เลือกสักทีจะเอา สองเราฉันรับไม่ไหว เธอมีใจมีไฟหนึ่งสองเรา ทิ้งเขาและฉัน มองที่ไหนถึงเจอ มองที่ไหนถึงเจอในการที่ รักอยากจะพบกับเธอช่วยกัน มีวันยอมแพ้แม้ต้องเดินความน้ำเท่าไรก็เอาชีวิตแลกไปจะสู้อย่างไม่มีข้อแม้ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวัน ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวัน ไม่เคยกลัวใครเดี๋ยวเธอ แน่จริงก็ร้องเข้ามาวัดใจกันใครคิดจะพายก็พายไป ไม่ว่ามันคืออะไร
กันยาวๆกับเบื้องหลังสู่ความสำเร็จนะครับ
และแน่นอนค่ะ ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ที่ยืนหยัดอยู่เคียงข้างพวกเรา ในวันที่พวกเราอยู่ในไทยลีกสองแล้วกลับขึ้นไปในไทยลีกหนึ่งด้วยการเป็นแชมป์เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นใน คุณทัศยาชิมิสุรองผู้อำนวยการบริษัทพานาโซนิคโซลูชั่นประเทศไทยจำกัดส่งเสียงดังๆให้กับ
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟซี ฟุตบอลคลับ ฝ่าฟัน ชลบุรี เอฟซีเข้มแข็งทุ่มใจเทแรงให้ศึกลูกหนัง เตะเท้าสันโวไป
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลำดับต่อไปเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ชลบุรี เอฟซี ชลบุรี เอฟซี ชลบุรี ฟุตบอลคลับ ฝ่าฟันจนถึงวันนี้เอาแข้งแลกศักดิ์ศรี
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ชลบุรี
Let's go เป็นเจ้าวิ่งทั้งเบ ขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้เหม็น Let's go เป็นเจ้าวิ่งทั้งหมอ อย่าเปิดเมาเราเมาแอลกอฮอล์ บรรยากาศแสนดีพื้นที่ทะเลผูกใจใจมีตามเคยแต่หากทุกที่เรามีแฟนใหม่ใครต้องการเราคุณมาใหม่นี่นี่โยโย จุดเกิดพี่มีครับขับเอลนี่นะครับโยโยโยดึกดึกพี่ไปเที่ยวขับไปด้วยกันไหมจ๊ะยังไม่ ยังแรงไม่พอยังแรงไม่พอ ยังแรงไม่พอขอบอกว่า อย่าไปเข้าไป เล็งไว้ก่อน ไฟมันอันตรายใจเย็นไว้ก่อนอย่าไปเข้าไป เล็งไว้ก่อนไฟมันร้อนไฟมันร้อนอันตราย อยู่ในปาร์ตี้ร้อนนานก็ไฟเออเธอช่วยเซ็กซี่ร้อนนานก็ไฟกลับมาเป็นผู้ชายก็เร่งก็ไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยก็ไฟอยู่ในปาร์ตี้ร้อนนานก็ไฟเออเธอช่วยเซ็กซี่ร้อนนานก็ไฟกลับมาเป็นผู้ชายก็เร่งก็ไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยก็ไฟ มีคนไหนไม่เมาชูมือขึ้นมา เธอบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเหงา เธอบอกว่าวันนี้มีเรา สองคน
ครับ บรรยากาศงานเลี้ยงวันนี้ก็สนุกมากเลยครับผมก็คอนเสิร์ตก็สนุกมากครับก็ช่วงดึกๆเห็นบอกมี พี่โจอี้มาด้วยนะครับโจอี้ภูวเนศป่ะครับ ก็มาร่วมสนุกกับ งานฉลองแชมป์ครับของชลบุรี เอฟ ซี ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Story สีแหยงขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ